ข้างในนี่ก็ ครับ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่อง NONPOR CHANNEL นะ แนวใดรถเว้ยมื้อนี้ <laughs> อ้าว มื้อนี้มีเมนูไก่บ้านครับ ไก่บ้าน ไก่บ้านนะครับ ตัวประมาณโล 5 ขีดนะ โลครึ่งเนาะ ทำการชำแหละเองแล้ว โอ้ย แผลบ่ค่อยงามเลยครับ ดากฉีก ดากบานเบิดเลยครับ เฮ็ดเองเนาะ โอ้ อ่ะ มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดไก่อบปี๊บนะครับ ปี๊บอบไก่ <laughs> ก็สิเป็นแบบเอากากมะพร้าวครับ เปลือกมะพร้าวเนาะ พอดีผมบ่มีฟาง บ่มีเฟียง ผมก็สิเอาแถวข้างบ้านเพิ่นเฮ็ดของหวานของหยังขายอยู่ตลาดนะ ก็เลยว่าไปขอเพิ่นมาจักหน่อยนะ นำมาใส่แทนฟางนะครับเนาะ เป็นไก่อบ เป็นไก่อบเปลือกมะพร้าว โบ้ย <laughs> อ่ะ เรามาปรุงเครื่องกันเลยครับ นี่ อันนี้จะเป็นกระเทียมกับตะไคร้นะครับ ที่ผมตำมาแล้ว เดี๋ยวเอาไก่ออกก่อน ใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปก่อนครับ มีหยังแหน่ นี่ ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ดอก ในใจ เอาไปเลย หนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆ เด้อ เฮ้ย คักหลาย พ่อแม่เอ้ย อ่ะ น้ำตาลจักครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลานี่ นี่ หนึ่ง สอง ซอสฝาเขียว แถม ซอสหอยนะครับ ว้า นัวแฮงตัวนี้ ผสม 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 ละลายยังไง โอเค มื้อนี้มาแบบฟ้าวๆ ครับ <laughs> อ้าว นี่ สูตรนี้จัดเต็ม เสียวมือเศร้ากับแสบมือครับ พอดีคลิปที่แล้วแกะอีปูมันบาดมือนะแสบคัก เอานี่มันก็ใส่ตัวซอยเอาได้ดอกยัดเข้าไปในดากปั๊บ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  <laughs> โอ้ยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจในการติดตามรับชมนะพี่น้องนะโอ้ขอบคุณหลายๆพี่น้องนะครับนี่ก็หมักเสร็จเรียบร้อยนะครับเราทิ้งไว้จัก 10-20 นาทีก่อนเอาไปเตรียมสถานที่ในการอบกันก่อนนะครับนี่ก็เอาละครับนี่ก็หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะทิ้งไว้10 นาที15 นาทีแล้วครับอันนี้ก็ทำการเอายัดใส่ขวดเรียบร้อยนะครับ ขวดนี้ใส่น้ำข้างในน้ำเดิมนี่อันนี้มีฟางลงเหลือน้อยหนึ่งครับ ข้างล่างมันก็เน่าแล้ว มาพอเป็นเชื้อก่อนครับเอาละครับมาลองเบิ่งกันนะครับหอมหอมตัวครับ หอมขาไก่เนี่ยพอแล้วเอาไว้ก่อนนะเนี่ยใส่เบิ่งมาสิเป็นจังได้หรอวะ <coughs> นี่ครับเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้อง มันทันได้แหมดีปานใด สงสัยต้องซ้ำ แต่ก็สุกแล้วล่ะครับ มันจะเหลืองปานใดเนาะ เอาอีกจักหน่อยจักหน่อย ครับ อันนี้ก็รอบสองนะครับ ใส่ต่อเลย อู้ เอาค่ำหมดแล้วครับ ที่สิได้เปิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เอาละครับ จนมืดจนค่ำกันเลยนะครับผม โอ้ คักแน่ <laughs> อ่ะ สะเบิ่ง รอบนี้อาจสิไหม้ <laughs> อ่ะ ครับ ดำ ดำดี สีไม่ตก <laughs> หมุนสิลูกหมุน มับ นี่ นี่ละ เสริมไฟรอบสองครับ บ่ได้ไหม้ดอกเด้อ กำลังกรอบพอดีครับ ไปดูที่เบิ่งครับ นี่น้ำจิ้มนะครับ เบิ่งน้ำจิ้มกันก่อนนะครับเนาะ แข็งๆ นัวๆ เลยนะครับนี่ โอ้ ต่อไปก็น้ำครับ น้ำซุป โอ้ เข้มข้น ต่อไปของดำครับผม <laughs> นี่ละ กินได้อยู่ครับ ส่วนใดไหม้ก็อย่าไปกินเนาะ กินส่วนที่กินได้ มา ผมจะซิมให้เบิ่ง ไหม้ก็กินได้เนาะ อย่าไปถิ่มของแซ่บ คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อ กินไก่กันนะ สีกกินจังซี่เลยนะครับ ตีไปฮะ นี่ ข้างในนี่ก็ โอ้ สีสันใส่ได้คือกันนะ เห็นว่าจั่งซี้ ดากดำปี๋เลยพี่น้อง หอม ของดำ ดำคนละแบบเด้ <laughs> เปิดได้เลยนะ ว้าว บ่ได้ไหม้หรอกครับ อันเห็นในกล้องมันน่ะสีแหล่ๆ พู้นน่ะ กรอบมากเลย ฟังมันใหม่ โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สิว่าบ่สิว่าบอกก่อน เอาโลด <laughs> ไก่ไหม้ ไหม้ได้หนังครับ ละ แซ่บ ฮ่าฮ่า มา เบิ่งปีกแหน่ นี่ มันก็บ่ไหม้นะ ซอสหอย ครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ กะจั่งใดจักอยู่ว่าจั่งใด <laughs> เอาม่วนๆ หัวๆ ฮากันไปเนาะพี่น้องเนาะ ดำปี๋เลยบัดนี้ เอา กินได้คือกันล่ะครับข้างใน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจากกันไปครับ มักสไตล์นี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ